วันเสาร์ที่จะถึงนี้ก็จะถึงวันเลือกตั้งนายกอบจ.และสอบจ.แล้วนะครับซึ่งก็อาจจะเรียกได้ว่าตอนนี้กำลังเข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายของการหาเสียงครับและท่ามกลางการแข่งขันที่อาจจะดุเดือดขับเคี่ยวกันในหลายจังหวัดแต่ว่าที่จังหวัดตรังบางฝ่ายมองว่านอกจากตัวเต็งแล้วก็ยังไม่เห็นคู่แข่งคนไหนที่ดูจะสมน้ำสมเนื้อนะครับแต่ในช่วงสัปดาห์สุดท้ายแบบนี้อะไรก็อาจจะเกิดขึ้นได้ ยิ่งใกล้โค้งสุดท้ายก็จะเห็นผู้สมัครนายกอบจ.และก็สมาชิกอบจ.ตรังทีมของนายบุญเล้งซึ่งมีนายบุญเล้งโลสถาพรพิพิธผู้สมัครนายกอบจ.ตรังหมายเลข1ลงพื้นที่พบปะประชาชนในเขตเทศบาลนครตรังและตามสถานที่ต่างๆนำเสนอนโยบายการพัฒนาจังหวัดตรังให้ประชาชนรับทราบก่อนเข้าคูหาเลือกตั้งนายกและสมาชิกอบจ.วันเสาร์ที่1กุมภาพันธ์นี้ นายบุญเล้งบอกว่านโยบายที่ใช้หาเสียงเลือกตั้งก็คือสารงานต่อก่องานใหม่เพราะต้องการเข้าไปสานต่อนโยบายที่ยังคงค้างอยู่ในสมัยที่ยังคงดำรงตำแหน่งนายกอบจ.ที่ผ่านมา ส่วนการก่องานใหม่ก็จะให้ความสำคัญกับเรื่องของการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวการท่องเที่ยวเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยชาวต่างชาติเข้ามาในพื้นที่จังหวัดตรังให้มากขึ้น การเลือกตั้งครั้งนี้แม้ว่าทีมของนายบุญเล้งผู้สมัครหมายเลข1จะเป็นตัวเต็งและมีผู้สนับสนุนมากกว่าผู้สมัครจากทีมอื่นๆแต่ว่านายบุญเล้งบอกว่าก็ยังวางใจไม่ได้แม้ตัวเองอาจจะมีฐานเสียงที่ดีกว่าทีมอื่นๆครับ
ยังไม่สะดุดนะ มีพี่น้องประชาชนให้การต้อนรับอย่างดีมาก
จากการลงพื้นที่นี่ความมั่นใจของเรา
100% 100% 100% 100%
ที่ผ่านมาการตอบรับของ
ดีมากครับ
ผู้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งเป็นยังไงบ้าง
ดีมากครับดีมากครับดีมากครับถ้าไม่โดนหลอกนะ
ครับ
ถ้าไม่โดนหลอกนะผมคิดว่าแน่นอนแน่นอนเข้าวินแน่นอน
ส่วนนายยันยงตันติตรีการผู้สมัครนายกอบจ.ตรังหมายเลข2จากทีมปวงชนศรัทธาก็เดินลุยเดี่ยวออกหาเสียงนะครับแนะนำตัวกับพ่อค้าแม่ค้าในตลาดแล้วก็ในชุมชนต่างๆนำเสนอนโยบายออกสู่ประชาชนครับนายยันยงบอกว่านโยบายหลักที่ใช้หาเสียงก็คือการจัดตั้งศูนย์นันทนาการผู้สูงอายุฟื้นฟูผู้สูงอายุเพื่อป้องกันการป่วยติดเตียงแล้วก็จากการลงพื้นที่หาเสียงก็ได้รับการร้องเรียนจากประชาชนให้ช่วยแก้ปัญหาต่อเนื่องอย่างเช่นปัญหาตลาดสดย่านตาขาวซึ่งผู้ค้าผู้ขายเนี่ยไม่สามารถเข้ามาขายของในตลาดนัดด้านในได้ต้องวางขายสินค้าด้านนอกเป็นเหตุให้การจราจรติดขัด ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของปัญหาน้ำท่วมขังชาวบ้านที่ฝากมาบอกว่าหากตัวเองได้รับการเลือกตั้งก็อยากจะให้แก้ปัญหาเหล่านี้ให้หน่อยครับ
เดินเข้าถึงเดินพูดคุยกับชาวบ้านเขาจะได้ คุยให้เราฟังว่าเกิดปัญหาอะไรมั่งอะไรเงี้ย ที่เขาอยากให้แก้จริงๆบางทีเราไปเสนอไปเฮ้ยเขาก็ไม่ตรงกับที่ที่เขาอยากจะได้อ่ะใช่เขาก็เลยอยากให้คุยกับเรามากกว่า
จังหวัดตรังมีผู้สมัครชิงนายกอบจ.ทั้งหมด 3 คนนะครับก็คือนายบุญเล้งโลสถาพรพิพิธผู้สมัครหมายเลข 1 หัวหน้าทีมนายกบุญเล้งซึ่งเป็นอดีตนายกอบจ.ตรังคนล่าสุดส่วนอีก2คนก็คือนายยันยงตันติตรียานผู้สมัครหมายเลข 2 ที่เห็นไปเมื่อสักครู่นี้นะครับทีมปวงชนศรัทธาแล้วก็จะมีอีกท่านหนึ่งก็คือนายทวีศักดิ์สงชูผู้สมัครหมายเลข 3 ลงสมัครในนามอิสระอดีตนายกอบต.นาพระอำเภอเมืองจังหวัดตรังครับ การเลือกตั้งครั้งนี้แม้จังหวัดตรังจะมีผู้สมัครนายกอบจ.3 คนแต่ว่าบางฝ่ายประเมินแบบนี้นะครับว่าอาจจะดูไม่ค่อยสมน้ำสมเนื้อเท่าที่ควรเพราะว่าการมีผู้สมัครอย่างนายบุญเล้งผู้สมัครจากทีมนายบุญเล้งนอกจากจะมีดีกรีเป็นถึงอดีตนายกอบจ.ที่เพิ่งหมดวาระที่ผ่านมาแล้วก็ยังเป็นพี่ชายของนายสมชายโลสถาพรพิพิธอดีตสสตรังหลายสมัยแล้วก็ยังเป็นลุงของนางสาวสุณัฐชาโลสถาพรพิพิธสสตรังเขต3พรรคประชาธิปัตย์ด้วยแล้วก็ยังมีแรงหนุนจากผู้สมัคร สมาชิกอบจ.ทั้ง30เขตด้วยนะครับแตกต่างจากนายยันยงครับผู้สมัครหมายเลข 2 จากทีมปวงชนศรัทธาแล้วก็นายทวีศักดิ์ผู้สมัครหมายเลข 3 ซึ่งเป็นผู้สมัครในนามอิสระซึ่งแรงหนุนก็อาจจะหลายคนมองว่าอาจจะยังเป็นรองหรือไม่แต่ว่าผู้สมัครทั้ง2คนบอกว่าไม่หวั่นนะครับยังคงลงพื้นที่หาเสียงอย่างไม่ย่อท้อหวังที่จะมีนโยบายนำเสนอนโยบายที่อาจจะสามารถครองใจประชาชนได้ครับ